ไปทางนู้นครับไปทางนู้นครับขับเรือไปเลยครับ
เอาเอาเอาทำไมอีกอะ
เอาไงอะจาก Stormbreaker เปล่า
เนี่ยกูก็มี Stormbreaker ของกูนี่ไง
อยู่ไปก่อนนะ
เอาลงอะไรได้แทน
เจเจ
จ๋า
เจเจ
อะไร นี่ไงเจอแล้ว
ดูนี่ดูนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงนึงนึงอุ้ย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 หมดแล้วเฮ้ย
อีกแล้วทุกคนจะต้องเจอกัน
กูเป็นอีกแล้วเหรอ ไรเดน
ใครไม่เป็นโยนหินมา
เอาไป
โยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
โยนแล้วผมโยนแล้วผมโยนแล้ว
โยนแล้วผมโยนแล้ว
โยนแล้วนะโยนแล้วนะ
เอ็นจีอมทาน
ไม่ได้อมถ่านมันขมจะอมทำไม
อ่ะกูติดเครือร้อนเลยอ่ะกูติดเครือร้อนเลย
ฮะ
กูติดเครือร้อนเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเป็นไปไปไป เดี๋ยวกูเป็นกูไปกับเคอไปแล้วถ้าเคอเป็นแล้วกูเป็นอีกไอ้เหี้ย
พี่จอยไปกับจอเจไหม
ไม่ไม่ไปไม่ไปกูจะไปกับประมาณ สามสี่ คนเท่านั้น
หนูไม่ได้เป็นเชื่อเปล่า
ดูทางให้หน่อย
พี่อาร์ตเมื่อกี้ได้คุยกับนีโม่หรือเปล่า เฮ้ยกระดูกหายปากเก็บกระดูกปากเก็บกระดูก
มาเมื่อไหร่ว่าไง
ใครขโมยขวานกูขึ้นมา
โอ้แล้วก็คืนไปเลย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  เฮ้ยตะกี้ตะกี้ไปเลยเออ
อะไรวะเนี่ยนะ
ตักเยอะมาตักเยอะมา
โอ้ยไอ้เหี้ยใครตีกูเนี่ย
จ่ายจ่ายไปจ่ายไป
มันแย่งของหนูด้วย
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจะไปคาบยาพิษ
Hey, that's pretty good.
เฮ้ยได้ยาพิษเลยวะ
ทุกคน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 ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
ได้ยิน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 ทำไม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 
ไลเดนเป็นไลเดนเป็น
ชัวร์เลยเหรอ
ชัวร์ใช้กล้องส่องแล้วได้ยินเสียงเจาะแล้วหมอก็ลงพอดี จอเห็นแสงป่ะ
อ่ะเห็นเห็นเดินตามเดินตาม
Okay.
อะไรคือใช้กล้องเจาะแล้ว อันนี้วะงง
กล้องส่องไม่ถ้าเกมนี้กล้องส่องถ้าส่องใครแล้วถ้าไอตรงจุดส่องอ่ะเราจะได้ยินเสียงด้วย
โกงเกินแล้วมันเอามาจากไหนอ่ะ
มันเป็นอาชีพของตัวนี้อาชีพนักส่องทุกคนทุกคนทุกคนไลเดนแม่งเจาะไอ้สายกูได้ยินเสียง
เจาะอะไรเจาะอะไร
เจาะมือ
เจาะมือ เจาะมืออะไรวะเฮ้ย เจาะมืออะไรยังไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไร
อันนี้มันก็ตีอย่างเดียวเลย
สบายการโอ้โห
เอ้ากูยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยว
ผมอุ้มให้
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ให้พูดให้ให้แก้ตัว
เออให้พูดให้
ให้แก้ตัวผมอุ้มให้ก่อนจะโยนลงนะ
ขอขอลองขอลองใช้หน่อยดิอยากรู้จังเลยวะเพอ
เรามาดูเด็ด
แล้วมันแล้วมันยังไงวะอ๋อมันขึ้นเลยนี่หว่าว่าเป็นใครอาชีพไหนนี่หว่า
Yes.
อยู่ไปก่อนนะ ขอ
ใครใครมีไอ้นี่บ้างอ่ะเอ้ยใครมีเนื้อเยอะๆอ่ะจะทำสตูอ่ะ
ขาดสามขาดสามขาดสามยัดเนื้อไปเยอะนะ
ระวังโดนนะ
เดี๋ยวขับเรือขับเรือ
เติมน้ำมัน
เรือมา
อ่ะจอยจอยเอาหน้าจุ่มจอยเอาหน้าจุ่ม
ไม่อยู่ก็รู้กัน
ขับไหมครับ
แล้วไปไปไป
ตรงเลยตรงยาวมาก
สิบก้อนอะ
No, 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 no.
หายอ่ะมันตักตักหาย
อ้าหมาป่า
หมาเห่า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 
เอ้าแล้วใครตีกูนี่
โอ๊ยใครเอาหนังเปล่าหนังกับซีนิวเอาไปทำ
เอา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 
ทำกระเป๋าอยู่ในเตาผิง
พี่มีคราฟยาทิ้งไว้อะ
ครับแอนติโดตเก็บไปที่เรือด้วย
ยาพิษหรือเปล่า
ฮะ
ยาพิษหรือเปล่า
ยายาหมู จีนี่มันทางไปเอาระเบิดมันไปทางไหนวะพี่ยังไม่เคยไปถึงเลย
เดี๋ยวหนูพาไปไปปะ
เออ
พี่จอยมาเดี๋ยวหนูพาไปดูเขาบอกอะไรได้แทงคุกไปเลย
เจเจ
จ๋า
เจเจ
อะไรนี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงนึงนึงอุ้ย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 หมดแล้วเฮ้ยจอยว่ะว้าวเฮ้ยผมไม่ฟ้องหรอก
เป็นลูกน้องพี่ไซยดี
ได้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 
ช่วยเอายาพิษไปวางพวกมัน
มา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 
มันวางทีละขวดยังไงวะ
กด F
อ่ะเก็บเอาแล้วกัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่จะไปสร้างโทเทม
เข็มได้เข็มได้เข็มฉีดยาเดี๋ยวจะไปฉีดใส่คือรถ
เฮ้ยเข็มฉีดยาอ๋อที่ฉลาดสัตว์โอเคโอเคโอเคมันเอายาพิษใส่เข็มฉีดยาได้นี่ว่ะเฮียโคตรฉลาดเลยในเมื่อกูไม่สามารถเป็นแค่สองคนแล้วชนะได้กูก็เป็นสามคนเลยละกัน ดีมากต่อต่อเจ เจ้าเข้าถูกลัทธิแล้ว
เจอปืนข้างบนน่ะที่ติดตัดใครตุกติกกูยิง
กูมีแต่เนี่ยกูมีคาเสียมาเพราะมึงขโมยของกูไอ้สัส
ไอ้กล่องแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ
ยิงอ่ะ
นี่คือระเบิด
ระเบิดเอ้ยอยู่ออกออกไป
เอ้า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 ทำไมอีกอะกูทำอะไรผิดอีกอะ
ไป กล่องนี้มันระเบิดที่ตายหมดเลยนะ
ที่เจไปตีที่เจไปตีแล้วพวกพี่อาร์ตายหมดอ่ะ
นี่คือคนคุ้มกัน
ไม่ไว้ใจพี่จอยว่ะ
กูอีกแล้วเหรอ
เอออย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
กูอีกแล้วเหรอ
เข้าไปใกล้
กูตีสักทีดีไหม
เข้าไปใกล้
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่า
ฮะกูตีสักทีดีไหม
เข้าไปยิงนะ
กูตีกูตี
ไอ้เหี้ยปั่น
แม่งโยนทิ้งเลยว่ะแม่งโยนทิ้งเลยว่ะ
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งใครวิ่งใครวิ่งกูยิงใครวิ่งกูยิง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะให้กูทำอะไรได้บ้างคะ
ไปห่างเลย
อ่ะให้กูเดินทางไหนอะคะ
ไปทางนู้นครับไปทางนู้นครับกลับเรือไปเลยครับกลับเลย
เอาเอาทำไมอีกอะ
เอาไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จาก Stormbreaker เปล่า
เนี่ยกูก็มี Stormbreaker ของกูนี่ไง
อย่างชอบเลย
มาดิมาดิ
ไป
หน้ากูไม่ละ
เอาวีดาบเอาปะล่ะจากบังใครเปล่าบังใครอ่ะ
ก็มาดิครับ
คุณลงสมุนจิโกมาดิครับมาดิครับ
เอา
ปังไปแล้วเฮ้ย
เชี่ยพายุหิมะใครวะ
เอ้าเฮ้ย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 
เอ้าเอ้าแล้วโดนอะไรอ่ะ
ไอ้จิ้มกูอุ้ยอีกแล้วไอ้สัตว์
กูได้ไงไม่กูไม่ได้เป็นอย่าโทษ
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ไม่ไม่พี่เจก็พี่จอยอ่ะไม่พี่เจก็พี่จอยอ่ะว่าพี่จอยจอย
กูอีกแล้วไอ้เหี้ยซอมบี้
ไม่สนละ
กูว่าคำซี่อีกแล้วไอ้สัตว์
กูตายแน่เลยซอมบี้เยอะเกินโอ้โหเชี่ยนี่ใคร
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มผมหน่อย
โอ้ยเชี่ย
Nice.
เอ้า
เฮ้ยเอ้าตีกูทำไมเอ้า
เอ้าไอ้เหี้ย
เจน
เอ้า
เอ้าอะไรอีกอะเฮ้ยกูนึกว่าซอมบี้ตะกี้กูโดนซอมบี้ลุมอย่าอย่าอย่าถ้ากูนี่กูยิงระเบิดไปแล้วมึงเห็นระเบิดไหม
ไม่สนแล้ว
ได้ได้ ไอ้อะไรวะโอ้โห
อ่ะดู
นี่อะไรเนี่ย
คือเมื่อกี้อยู่กับคัมซี่จอย
ไม่เว้ยคนคนสุดท้ายอะที่ใส่เสื้อสีแดง
ก็เดือดตังอะ
เออนั่นน่ะเขาฆ่าจอยนะเว้ย
ไอ้ต่าง
ก็เดือดตังแล้ว
ไอ้ต่างไอ้สัตว์
มึงดูถังได้ตัวมึงนะ
เออแล้วก็แล้วก็
เนี่ยกูโดนซอมบี้ตบตาย
แจ๊ป่ะ
แล้วกูแล้วกูกำลังจะช่วยคิริโตะแล้วกูตีซอมบี้อยู่คิริโตะคานเข้ามาเฮียกูตีคิดโดนคิริโตะแล้วตังก็ยิงกูบอกว่ากูฆ่ากูบอกเอ้าไอ้เฮียกูตีซอมบี้อยู่กูจะเห็นไหมว่าเพื่อนกูคานเข้ามาเนี่ย
ไม่น่าใช่พี่จอยอ่ะเพราะว่าไอตอนที่เอา Stormbreaker ฟาดฟาดกันอยู่อะ จู่
หาพี่จอย
จู่ๆก็พายุหิมะนั้นกูว่าน่าจะเป็นตังอะไรเด่นแล้วล่ะ
ไรเด่นวางยาพิษเนื้อศัตรูแบบว่า
ไรเด่นยังไม่ตายอีกเหรอก็ไรเด่นกับตังแล้ว
ก็
อันนั้นของกูเอง
เนี่ยมันอยู่ตรงนู้นน่ะจุด
กูขายให้ทุกคนมาเล่นกันเพราะกูมีกุญแจ
ไรเด่นไม่เนียน
น่ารักที่สุด
คุณมีพิรุธผมยิง
ไม่เนียนอะไรผมมาปกติ
เอ้ยเคยร้องบอกไรเด่นเป็นอ่ะ
ผมอยู่
ชัวร์
ก็จุดฐานแล้วนะ
ไปดีครับ
ก็จุดฐานแล้วนะไปขับเรือด้วย
ผมบริสุทธิ์
เยี่ยม หมาป่า แย่แล้วทุกคน
เฮ้ยจอจอยมาทุกคน
กูหนาวเนี่ย
จอจอยมาระเบิดเรือ
ฮะ กูผิงไฟอยู่นี่กูหนาวจะตายแล้วเนี่ยกูหิวข้าวด้วย
เดี๋ยวจะแก้ตัวไหมครับ พี่เจบอกว่าพี่คราฟยาบนแคมป์แรก แล้วอยู่ดีๆพี่ไนท์ก็อ้วกขึ้นมามีอะไรจะอธิบายไหมพี่
พี่คราฟยาอยู่ตรงแคมป์แรก คือขออีกรอบหนึ่งกูไม่เข้าใจ
เขาคิดว่าพี่เป็นกัน
คืนยังหักคืนยัง โอเคแล้วก็ หักขวานิดหน่อย
เฮ้ยพี่จอยมาทำอะไร
ระวังยาพิษ
พี่จอย
มีคนฉีดยากูมีคนฉีดยากู
เอ้า
จอจออีกแล้วนะ
อ่าใช่จอจอยฉีดยาเองตีเต็มที่ไหม
เรียบร้อยกูโดนฉีดยา
อ๋อฐานจอยโยนทิ้งโยนขว้างเลยดีกว่า
Oh shit, not good.
เฮ้ยใครมีไม้บ้างจะหนาวตายฮัลโหล
No God, please no no.
ตายวะ
ตายแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
ติดแท็บได้ปะวะ
จอจอยตายผีก็ตาย No Explorer Remain
เนี่ยจอจอยจริงด้วย
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ